สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Racing Master ผมจะแนะนำเทคนิคการเล่นของเกมนี้นะครับ เบื้องต้นแล้วกันนะ เพราะผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ อย่างแรกที่ต้องรู้เลยก็คือวิธีการออกตัว ในการออกตัวเนี่ยมันจะมีวิธีทำ perfect start อยู่ครับ โหมดฝึกสอนก็มีสอน แต่เดี๋ยวผมสอนไปด้วยแล้วกัน อันนี้ผมเข้ามาสนามแข่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม start กันอีกทีแล้วกัน วิธี start นะครับ พอมานับ 5 4 3 เนี่ย เราสามารถเร่งเครื่องได้ เร่งเครื่องด้วยการกด W นะครับ หรือจะกดลูกศรอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเล่นแบบโหมดไหนนะครับ แล้วมันจะมีขีดอยู่ ตรงขีดเนี่ย ถ้าเราทำให้แถบสีเขียวเข้าใกล้ขีดมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะออกตัว perfect เท่านั้น โดยวิธีเลี้ยงคันเร่งครับ ก็กดกดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อยนะครับ ลองดูนะครับ อย่างนี้นะ เนี่ยครับ ใกล้ๆเขียวๆเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นขวาบนไหมครับ มีคำว่าออกตัวสุด perfect ครับ ถ้าออกตัวสุด perfect ก็จะถือว่าสำเร็จนะครับ คือการออกตัวที่ดีที่สุดแล้ว ไม่มีดีกว่านี้แล้ว อย่างมากคือดีเท่ากัน นี่เห็นไหมเห็น perfect ไหมนี่เป็น perfect สีม่วงนะครับ มันมี perfect สีทองด้วยเมื่อกี้ เห็นไหมสีทองทำยากนะ ผมยังทำไม่ค่อยได้เลย ต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นการ drift การ drift เนี่ยถือว่าเป็นผมมองว่าเป็นยากที่สุดละ เป็นทักษะที่ยากที่สุดของเกมนี้แล้วครับ วิธีการ drift นะครับ อันนี้เป็นพูดถึงโหมดคีย์บอร์ดแล้วกันนะ เราจะมี guideline บอกนะครับ ในแต่ละสนามมันจะมี guideline บอกเป็นรูป drop down เป็นจุด นั่นแหละครับ เป็นจุดที่เขาให้เรา drift ซึ่งจุดนี้มันจะเปลี่ยนไปตามความเร็วของรถนะครับ แล้วรวมถึงการดูลายไกด์ด้วย guideline เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีฟ้า แสดงว่าความเร็วเราอะผสานกับโค้งนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองมินเม ถ้าเป็นสีแดงคือความเร็วเราอะเกินโค้ง หมายถึงว่าเราไม่สามารถเลี้ยวแบบเลี้ยวธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ เลี้ยวธรรมดาอย่างเงี้ยเราไม่สามารถทำได้ เมื่อใดก็ตามที่เราใช้ความเร็วสูง แล้วเส้นเป็นสีแดง ก็หมายความว่าต้อง drift สถานเดียวเท่านั้นครับ ถึงจะผ่านโค้งนี้ไปได้ แล้วจุดสีเขียวที่เขาทำไว้ให้เนี่ย
Wow, that's what I call smooth and clean.
ก็คือ จุดที่เอาไว้ให้เราเริ่มทำการ drift ครับ ส่วนการ drift เนี่ยดูไฟท้ายนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากด space bar คือเราซัดเบรกแล้วครับ ซัดเบรกแล้วเพื่อให้อะไร เพื่อให้ล้อตาย พอล้อตายปุ๊บรถจะสไลด์ครับ หักพวงมาลัยไปทางซ้ายหรือขวาตามแต่โค้ง ถ้าซ้ายก็คือรถตูดจะสไลด์ครับ เดี๋ยวเริ่มนะครับ หักพวงมาลัยซ้ายแตะครับ รถจะเห็นไหมพอรถมันสไลด์ปั๊บเนี่ย มันจะเริ่มสไลด์ตลอด ปล่อยรถให้เป็นไปตามแรงเฉื่อยครับ ไม่ต้องกด W ครับ
Keep accelerating and throttle on after
เริ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ
the drift.
drift แล้วเดี๋ยวพอเราเจอจุดปั๊บเราก็ปล่อย W ครับกดเลี้ยวขวาแล้วก็ Space Bar ทีหนึ่งครับ สภาพเมื่อสักครู่นี้ไม่มีการกด W นะครับไม่มีการกด W นะครับ เอาใหม่นะ ทีนี้ผมจะให้ดูเกจ drift ครับเกจการ drift เกจ drift เนี่ยมันจะมีเกจที่แดงเหลืองแล้วก็เขียวครับ เวลาเรา drift เราต้องพยายามทำให้มันเป็นสีเขียวเต็มที่ก็คือเหลืองครับ แล้วพอหน้าพ้นโค้งนะครับหน้าพ้นโค้งอ่ะเหยียบคันเร่งได้เลยครับกด W ได้เลย
Perfect cornering. We've gained an even greater advantage.
หน้าพ้นโค้งกดคันเร่งได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มใหม่นะ ต่อไป ผมจะแนะนำวิธีการที่เมื่อเกจมันแบบว่ามันจะกลับไปทางนู้นแล้วอ่ะแบบมันเหลืองแล้วมันไปแดงแล้วอ่ะจะดึงกลับมาเขียวทำยังไงครับมันคือวิธีการดึงพวงมาลัยไปในทางตรงข้ามครับ อย่างเช่นเรากำลังจะโค้งดิฟขวาใช่ไหมครับสัญชาตญาณเราบอกว่าเอ้ยกดดีกดดีนะครับกดไปทางขวาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกจมันสูงมากครับ แบบเนี้ยเราดึงกลับครับ วิธีดึงกลับก็คือชักพวงมาลัยไปในทางตรงข้ามแค่วินาทีเดียวหรือแค่เสี้ยววินาทีก็เพียงพอครับแล้วมันจะรถเราจะได้หน้ากลับมาหน่อยนึง เห็นไหมครับดึงแค่แป๊บเดียว 0.5 วินาทีหรือ 0.3 วินาทีก็เพียงพอแล้วครับ
When you spin, steer in the opposite direction.
ต่อไป จะเป็นการ drift ระยะยาวครับ drift ระยะยาวก็คือเวลาเราเจอโค้งประเภทตัว U เนี่ยบางทีเราจะทำการ power slide ครับก็คือ เราจะปล่อยให้ท้ายอ่ะมันวาดไปแต่ว่ารถเราก็ต้องการให้รักษาความเร็วคือถ้าเกิดว่าเรา drift ไปเรื่อยๆความเร็วมันจะตกครับแต่ว่าการทำแบบนี้คือเราสามารถ drift ไปด้วยความเร็วสูงกว่าเดิมได้ครับ มันคือการทำ power slide ก็คือเราจะ drift ไปด้วยครับแล้วก็รักษาเกจ รวมถึงเราจะเบิ้ลคันเร่งไปด้วยครับให้ล้อมันหมุน วิธีการแบบนี้ถ้าเกิดว่าโค้งยาวๆครับบางทีเราสามารถ drift ได้นานถึง8วินาทีหรือ 12-13 วินาทีเป็นไปได้ครับ
After starting the drift, keep the throttle on, don't slow down.
ต่อไปจะเป็นวิธีการเบรกครับ อันนี้
Always be aware of your direction on the track to avoid going the wrong way.
S เนี่ ยคือการเข้าเกียร์ถอยหลัง นะครับ แต่ในการเบรกจริงคือ Space Bar ครับ เมื่อความเร็วเราสูงเกินไปสูงเกินโค้ง ผมจะบอกว่ามันเมื่อเรา drift นะครับใช้ความเร็วแล้วเข้าไปใน drift เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะผ่านได้ทุกโค้งมันจะมีบางโค้งครับที่ความเร็วเราสูงเกินไป drift ยังไงก็ไม่ผ่านครับ ถ้าความเร็วสูงเกินไปมันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องเบรกแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่เราต้องรู้เองครับเพราะว่าไกด์จะไม่ได้บอกว่าเอ้ยความเร็วเองสูงไปนะ เราต้อง space bar ก่อนครับแล้วค่อย drift อีกทีนึงครับ
Your driving skills are incredible!
เดี๋ยวลองทำความเร็วสูงในโค้งข้างหน้านะแล้วเดี๋ยวลองเบรกก่อน จังหวะหนึ่งครับแล้วก็ค่อย drift ครับ เป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าวิธีนี้ผมเองก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันครับ
Maintain acceleration after the drift.
ส่วนใหญ่ก็เข้าโค้งเต็มรูปแบบ
Don't decelerate.
ต่อไปเป็นเทคนิคสุดท้ายครับ reset ครับ reset ด้วยการกด R ครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเราเสียหลักเต็มรูปแบบการที่เกมนี้เราเสียหลักเต็มรูปแบบอะเราพยายามจะกลับลำอะครับมันยากเย็นแสนเข็ญเลยนะครับ เนี่ยสมมติผมนี่นะ
Always be aware of your direction on the track to avoid going the wrong way.
เนี่ย มันจะยากมากเลย ครับ ให้เรากด R ครับ reset มันจะเร็วกว่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะว่าการกด R มันเร็วมากถ้าใครรู้ว่า รถไม่สามารถที่จะกลับมาสู่สภาวะเดิมได้แล้วอะครับ ตอนกำลัง เสียหลักอยู่อะให้กด R เลยมันจะตั้งตัวได้เร็วกว่าครับ เดี๋ยวผมลองดิฟแรงเลยนะ แต่เราจะถอยหลังมานิดนึงแต่จะตั้งลำได้เลยนะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นเทคนิคในเกมนี้นะครับและ ผมอยากให้คุณไปฝึกที่นี่ครับ โรงเรียนแข่งรถ ที่โรงเรียนแข่งรถเนี่ยมันจะมีในส่วนของเรียนรู้ทักษะ นะครับเป็นทักษะพื้นฐานทักษะขั้นสูงสรุปเทคนิค พวกนี้มันจะมี ฝึกสอนให้เราไป เล่นสนามสั้นๆครับมันจะจับมาที่สนามนี้แล้วให้ทำแค่นี้แล้วรวมถึง มีการกำหนดเวลาว่าเราจะได้คะแนนสูงสุดหรือเปล่าด้วยแล้วเวลาที่เขากำหนดค่อนข้างโหดนะครับการที่จะเก็บธงให้ครบทุกอันเนี่ยแต่ว่า อ่านด้วย คือมันอุตส่าห์เป็นภาษาไทยแล้วอ่ะเขาจะอธิบายนะครับว่าให้ทำอย่างนี้ ถ้าไม่เข้าใจเสร็จปั๊บมันก็จะมี เงาวิ่งให้ดู เงาวิ่งให้ดูไม่เข้าใจมีเป็นอันนี้ด้วยวิดีโอวิ่งให้ดูด้วยครับพอเราทำความเข้าใจปั๊บแล้วเราเอามาปรับใช้กับตัวเราเองดูว่าเฮ้ยฉันน่าจะทำได้ไหมแต่ผมจะบอกเลยว่าไอ้โหมดฝึกสอนเนี่ยมันช่วยเราให้ เล่นได้เก่งขึ้นจริงๆครับ ถ้างั้นก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ